เคยได้ยินเสียงลิฟต์ที่เปิดโดยไม่มีคนอยู่ข้างในไหม บางครั้งมันอาจจะไม่ใช่ความผิดพลาดของเครื่อง แต่มันคือสัญญาณของใครบางคนที่ยังติดอยู่ข้างใน นี่คือช่อง คืนนี้มีเรื่องเล่า และคืนนี้เราขอพาคุณเข้าสู่เรื่องจริงที่ไม่มีใครอยากติดอยู่ในนั้น เรื่องของเธอที่หายไปในลิฟต์ ชื่อผมคือกิจ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณสองปีก่อน ตอนนั้นผมเพิ่งย้ายเข้าไปอยู่คอนโดใหม่แถวบางนา เป็นตึกสูง ยี่สิบสี่ ชั้น ใหม่ สะอาด และระบบทุกอย่างก็ดูทันสมัย ยกเว้น ลิฟต์ ไม่ใช่ว่ามันพังหรอกนะ แต่มันให้ความรู้สึกเย็นวาบทุกครั้งที่ผมเดินเข้าไป โดยเฉพาะลิฟต์ฝั่งซ้ายที่มักจะเปิดเองบ่อยๆ ในเวลาประมาณตีสอง ตอนแรกผมคิดว่าอาจมีคนกลับดึก หรือระบบเซ็นเซอร์ผิดพลาด แต่พอรู้ว่าห้องตรงชั้น สิบเจ็ด ไม่มีคนอยู่เลยตั้งแต่สร้างเสร็จ ผมก็เริ่มขนลุก มีอยู่คืนหนึ่ง ผมได้ยินเสียง ติง ของลิฟต์ตอนตีสองตรง ผมแอบดูจากช่องประตู ลิฟต์เปิดออกช้าๆ ว่างเปล่า ไม่มีใคร ผมไม่กล้าเดินไปดูใกล้ๆ เลยกลับไปนอน เช้าวันถัดมารปภส่งข้อความมาที่ไลน์กลุ่มว่า ใครอยู่ชั้น สิบสี่ เห็นลิฟต์เปิดตอนดึกบ่อยๆ ไหมครับ พอดีมีคนร้องเรียนมาว่ามีเสียงคนคุยในลิฟต์ตอนตีสอง ผมไม่ได้ตอบ แต่รู้ในใจว่าเมื่อคืนเสียงลิฟต์เปิดชัดมาก หลังจากนั้นไม่นานมีประกาศในลิฟต์บอกว่า ขอความร่วมมือผู้พักอาศัย งดใช้ลิฟต์ฝั่งซ้ายในช่วงตีหนึ่งถึงห้าชั่วคราว เพื่อซ่อมบำรุงระบบ แต่ที่มันแปลกกว่านั้นคือ ในคืนเดียวกัน มีคนเห็นผู้หญิง ยืนอยู่หน้าลิฟต์ กล้องวงจรปิดเห็นชัดว่าเธอเดินเข้าไปในลิฟต์ชั้นหนึ่ง แต่ไม่เคยมีภาพออกจากลิฟต์เลยอีกเลย วันรุ่งขึ้น ญาติของผู้หญิงคนนั้นมาแจ้งว่าเธอหายตัวไป ระหว่างทางกลับบ้าน เจ้าหน้าที่ค้นหาทุกชั้น กล้องทุกตัว ทุกบันทึก ไม่มีใครพบเธออีกเลย แต่เสียงกดลิฟต์ยังดังอยู่ทุกคืน เวลาเดิม ตีสองตรง ติ่งติ่งมีคนบอกว่าบางครั้งถ้าขึ้นลิฟต์ฝั่งซ้ายตอนกลางคืน ระหว่างที่ลิฟต์กำลังจะปิดประตู คุณจะเห็นเงาผู้หญิงในชุดเดิม ยืนมองอยู่จากด้านใน แต่พอเข้าไปจริง ไม่มีใคร เคยมีคนพยายามทดลอง โดยการขึ้นไปกับลิฟต์ตอนตีสอง แต่ทันทีที่ประตูลิฟต์เปิดชั้น สิบเจ็ด เขาบอกว่ารู้สึกว่ามีมือบางอย่างดึงเขาไว้ ก่อนจะสลบไป กล้องจับได้ว่าเขาหายไปจากจอเกือบ เจ็ด นาที แล้วถึงกลับมาอยู่ที่ชั้นหนึ่ง จนวันนี้ยังไม่มีใครพบเธอ แต่เสียงลิฟต์ยังคงดังอยู่ทุกคืน ชั้นที่กดบ่อยที่สุด คือชั้น สิบเจ็ด แล้วเวลาที่มันกดเองได้ คือตีสองตรง ผมยังอยู่คอนโดเดิม แต่ผมเลือกเดินขึ้นบันไดทุกครั้งหลังเที่ยงคืน และผมไม่เคยแม้แต่จะเผลอเดินเข้าใกล้ลิฟต์ฝั่งซ้ายอีกเลย ขอให้คุณชอบเรื่องเล่าแบบนี้นะครับ ถ้าชอบเรื่องเล่าแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง คืนนี้มีเรื่องเล่า แล้วเจอกันในเรื่องหน้า ถ้าคุณยังกล้ามองเงาสะท้อนในลิฟต์อยู่